ถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้อย่าเลยน้องไม่ดีหรอกคนคุยมันมีเป็นร้อยแต่แล้วน่ารีบถอยออกอย่าไปหลงรักมันเชื่อแป๊บเดียวก็เสียใจหรอก ถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อน
สวัสดีค่ะ พบกับเราเช่นเคยนะคะ ช่อง N BIKE CHARAN วันนี้เหมือนเดิมค่ะ N BIKE CHARAN เรามีรถบ้านสวยๆ มานำเสนออีกแล้ว และก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังในทุกๆ ครั้งนะคะ และวันนี้ก็เช่นกันนะ วันนี้เรามีเจ้าตัวเด็ดมาอีกแล้ว นั่นก็คือมาจากค่ายคาวาซากินะคะ คันนี้เป็นเจ้านินจานะคะนินจา หกห้าศูนย์ ปี สองพันสิบหก เดี๋ยวถ้าใครที่แบบว่า ชอบนินจานะ คันนี้ไม่ควรพลาด ไม่ควรพลาดอีกแล้ว เชื่อแม่ค้าเถอะคำไหนที่บอกว่าไม่ควรพลาดคือไม่ควรพลาดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมตัวรถโดยรอบกันก่อนไปครับ สำหรับวันนี้นะคะคือว่า แม่ค้ากำลังจะไปออกกำลังกายเนาะแต่ว่าอยากจะรีวิวรถให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวลูกค้าแบบว่าจะรอดูเนาะไหนๆก็ request มาแล้วว่าอยากดูเจ้าคันนู้นคันนี้คันนั้นแม่ค้าก็จัดให้ตามที่ เพื่อนๆขอมานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปชมของแต่งของเจ้านินจาคันนี้กัน และที่สำคัญคันนี้นะ book service คู่มือกุญแจสองดอกยังมีครบ แล้วก็มันมีความเด็ดของมันนั่น ถ้าแม่ค้าพูดแบบนี้นะ มีความเด็ดของมันเนี่ยคือมันมีเด็ดจริงป่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้กันเลย ไปครับ มาเลยครับ เจ้าคาวาซากินินจาหกห้าศูนย์คันนี้นะคะ ของแต่งก็จะมี กันรอยถังน้ำมันนะคะ อ้าวโหยคันนี้แบบว่า เดิมๆ แต่ว่าเขามีเด็ด โอเค สิ่งที่เราอยากจะโชว์ในวันนี้นะคะ ปี สิบหก คันนี้ เดี๋ยวเราให้ดูเลขไมล์กันก่อนเลย เห็นแล้วต้องสะอื้น สะอึกสะอื้นโหยเลขไมล์เพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลนะคะ ปี สิบหก ไมล์ยังไม่ถึงหมื่นโลเนาะ คันนี้เดี๋ยวเราจะพามาฟังเสียงเครื่องคันนี้เนาะว่ามันจะแน่นแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพาดูของแต่งโดยรอบกันก่อน มา กระจกเดิม เฮ้อกระจกเดิมนะคะ ใครชอบเดิมๆมาเลย ชิวหน้าเป็นชิวหน้าแต่งเนาะ ไล่ลงมาด้านล่าง อ่ะ กาดหม้อน้ำ ของโมโตรันนะคะ ตัวนี้ คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้จริงๆนะ คือถ้าสมมติว่าหม้อน้ำเป็นอะไรขึ้นมานี่ก็ลำบากเลยนะคะผม เวลาเดินทาง อ้าว สีนะคะ ช้ำๆ สีเดิมโรงงาน รถคันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนหนักนะคะ โหย ดูดิ ดูสภาพเขาสิ อ่ะ ท่อเป็นท่อเดิม หลายท่านนะที่เข้ามาดูรถแล้วก็แบบว่า เฮ้ย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนะ รถที่แบบว่าของแต่งเยอะๆ ผมชอบเดิมๆ คันนี้ไม่ควรพลาดนะจ๊ะ บอกเลย โอเคค่ะ ท้ายเป็นท้ายสั้นนะคะ ท้ายสั้น ส่วนยาง อ้าว ยางตัวนี้เป็น Pirelli นะคะ Pirelli Corsa นะคะ ตัวนี้ เออ ยางยังใช้ได้อีกยาวนะคะ มา ส่วนด้านนี้ โซ่สเตอร์ เดี๋ยวเราให้ดูโซ่สเตอร์กัน โซ่สเตอร์ก็ยังเหลือๆ โห เดิมจริง เดิมแบบหล่อๆเลยนะ อ่ะ ให้ดูสีแบบ ใสๆกริบๆอ่ะ โอเค เจ้าคันนี้เขามีเด็ดของเขาอยู่ มีในความหล่อแบบเดิมๆ แล้วก็ไมล์น้อยนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจ เดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้กันท่อเดิม หลายคนชอบท่อเดิม แต่หลายคนก็ชอบท่อแต่ง ไป ไปฟังเสียงเครื่องกัน โอเคครับ จากที่ได้ชม ตัวรถโดยรอบแล้วก็ของแต่งของเจ้าคันนี้ไปเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบว่า ชอบในความเป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นก็คือ รถเดิมแต่งนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไมล์น้อยด้วย ไมล์น้อยถือว่าไมล์น้อยเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้แล้วสภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงเครื่องของเสียงเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าบอกไว้ก่อนนะคะว่าแม่ค้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบ เดี๋ยวแม่ค้าจะลอง ลองเทียบความสูงของแม่ค้ากับเจ้านินจาคันนี้ดูว่า จะประมาณไหนไปค่ะ โอเคครับ เออ คันนี้ไม่ค่อยสูงเนาะ ชุบ อ่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แม่ค้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบเนาะโอ้ยกำลังดีเลย คันนี้ book service คู่มือกุญแจสองดอกครบนะคะ อ้าว ไมล์เพียง เก้าพัน โล เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันเลย ระบบไฟติดครบทุกจุดนะคะ ไฟสูงไฟต่ำ ไฟเลี้ยว ไฟผ่าหมาก อ่ะ ไปกัน ท่อเดิมจะนุ่มขนาดไหน โหย เสียงเครื่องเดินเรียบๆนะคะ นิ่งเลย โอเคครับ นี่ เป็นไง เสียงเครื่องนิ่งๆนะคะ เดินเรียบๆ เดี๋ยวสำหรับท่านไหนที่สนใจเจ้านินจาคันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะ เปิดราคาให้ณบัดนาว สำหรับเจ้าคันนี้ที่แม่ค้าแจ้งไปเนาะว่าแม่ค้าจะแจ้งราคานะคะ โหยได้ยินราคาแล้วแบบว่า เฮ้ยหกห้าศูนย์ราคานี้นะคะ คันนี้ใครได้ไปถือว่า ได้รถสภาพที่ดีแล้วก็ราคาไม่แรงนะคะ คันนี้ทางร้านเราเปิดให้เงินสดนะคะ เพียง หนึ่งแสนเก้าพัน บาท เฮ้ยฟังไม่ผิด หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะคะ อันนี้สำหรับ เงินสดนะคะ แต่ท่านไหนที่ต้องการจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็เหมือนเดิมได้ทั้งสองไฟแนนซ์ค่ะ มีตะวันออกลิสซิ่งแล้วก็กรุงศรีออโต้นะคะ ส่วน รายละเอียดตารางผ่อน เดี๋ยวแม่ค้าจะแจ้งไว้ในในคลิปนี้เนาะในคำอธิบายลองไปดูราคากันได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าก็ ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วเนาะถ้ายังไงก็ฝากลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้ช่วงนี้รู้สึกเงียบๆเหงาๆเนาะไม่รู้ว่าไปกับฝนกันหรือเปล่า ช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อย อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ ถ้าใครชอบออกกำลังกายก็พยายามออกกำลังกายหน่อยเนาะดูแลสุขภาพสร้างภูมิต้านทานให้ตัวเองนะคะ ดีที่สุด โอเคครับ เดี๋ยวแม่ค้าจะไปแล้ว บ๊ายบาย ไปจริงแล้วนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายครับ